ลือหนักสถานีต่อไปธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรห้องเครื่องทีมชาติไทย ธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรกองกลางห้องเครื่องทีมชาติไทยกำลังจะหมดสัญญากับเลสเตอร์ซิตี้ ทีมชั้นนำในพรีเมียร์ลีกอังกฤษกลางปีนี้แล้ว ล่าสุดกระแสมาแรงอย่างมากเลสเตอร์ซิตี้เตรียมยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้ดาวเตะทีมชาติไทยออกไปอีกหนึ่งปีโดยมีแผนสำคัญเตรียมส่งน้องกันธนวัฒน์ลงไปเล่นในลีกรองของอังกฤษเพื่อโอกาสในการลงสนามมากยิ่งขึ้นที่สำคัญเป็นทีมชุดใหญ่ของลีกรองไม่มีทีมชุด ยู ยี่สิบสาม ที่ธนวัฒน์เคยลงเล่นให้กับเลสเตอร์ ซึ่งลีกรองอังกฤษจะเป็นบทพิสูจน์สำคัญเพื่อโอกาสในการขึ้นสู่ชุดใหญ่เลสเตอร์ซิตี้ในประเทศอังกฤษ สำหรับธนวัฒน์เคยเกือบจารึกชื่อเป็นนักเตะไทยคนแรกที่ลงสนามในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาแล้วเขาเคยมีชื่อกับทีมเลสเตอร์ซิตี้ชุดใหญ่ในเกมพรีเมียร์ลีกที่พบกับแมนซิตี้และเวสต์แฮมยูไนเต็ดเหลือเพียงโอกาสที่จะลงครั้งแรกเท่านั้น เปิดโฉมแบ็กตัวแทนศศลักษณ์เซอร์ไพรส์จากยุโรปลุยฟีฟ่าเดย์เดือนมีนาคม หลังจากมีการยืนยันออกมาแล้วว่าศศลักษณ์ไหประโคนแบ็กซ้ายตัวเก่งจากบุรีรัมย์จะพาร่วมทัพช้างศึกไปลุยฟีฟ่าเดย์เดือนมีนาคมที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เป็นที่แน่นอนแล้ว แฟนบอลไทยจับตาให้ดีมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทยอาจมีเซอร์ไพรส์ใหญ่หรือไม่ ทีมชาติไทยถึงคราวจำเป็นจะต้องดึงตัวเอริกคาว แบ็กซ้ายลูกครึ่งไทยสวีเดนเพื่อให้เข้ามาช่วยทัพช้างศึกเป็นครั้งแรก ตอนนี้แบ็กซ้ายช้างศึกขาดแคลนอย่างหนักศศลักษณ์ไหประโคนเจ็บเควินดีรมรัมก็เจ็บเหลือเพียงฉัตรมงคลทองคีรีแบ็กวัยยี่สิบจากชลบุรีเท่านั้นแต่เขาประสบการณ์ยังน้อย โดยครั้งล่าสุดที่เอริกคาวถูกเรียกติดทีมชาติสวีเดนต้องย้อนไปเมื่อปีที่แล้วช่วงเดือนมิถุนายนจะเกือบปีแล้วที่เขาไม่ได้ลงเล่นให้กับทีมชาติสวีเดน หากได้เอริกคาวเข้ามายืนฝั่งซ้ายนิโคลัสมิเคลสันยืนขวาธีรธรบุญมาทันคุมกลางเขาไม่ได้เล่นเพียงในตำแหน่งแบ็กซ้ายเท่านั้นแต่เขายังเล่นเป็นมิดฟิลด์ริมเส้นทางฝั่งซ้ายได้อีกด้วย งานนี้ช้างศึกพร้อมเจอยักษ์เอเชียตะวันออกกลางอย่าง ยู เอ อี แน่นอนถึงแม้พวกเขาจะใช้สามแข้งแนวรุกโอนสัญชาติบราซิลและอาร์เจนตินาก็ตาม ฟีฟ่าเดย์ครั้งนี้ทีมชาติไทยจะพลาดไม่ได้จำเป็นจะต้องชนะสถานเดียวเท่านั้นเพราะอันดับโลกมีผลสำคัญอย่างมากต่อการจัดอันดับโถแบ่งสายเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ โชคทวีพรหมรัตน์หัวหน้าผู้ฝึกสอนร่วมการท่าเรือ เอฟ ซี เผยความพร้อมของทีมก่อนออกไปเยือนทรูแบงคอกยูไนเต็ดในศึกลีโวไทยลีกนัดที่ ยี่สิบเอ็ด โดยโค้ชโชคได้เปิดเผยว่าแน่นอนก่อนรับงานผมก็กดดันอยู่แล้วแต่ผมไม่ได้มาคนเดียวมีโค้ชอันที่เก่งเรื่องแท็กติกและทำงานด้วยกันก็น่าจะลงตัวกว่าเดิม ส่วนตัวนักเตะทุกคนก็เข้าใจในรูปแบบการทำงานของผมและของโค้ชอันก็ต้องปรับอีกเล็กน้อยต้องแนะนำให้โค้ชอันกับนักบอลเข้าใจกัน ถ้าเปรียบเทียบตอนนี้กับอดีตนักเตะไทยตอนนี้น่าจะดีกว่าที่ผ่านมาแต่มันก็แตกต่างกันตรงที่นักเตะต่างชาติที่ drop ลง และนักเตะไทยก็มีความสมดุลและเคยติดทีมชาติมาแล้วผมเชื่อว่าเด็กน่าจะประสบการณ์จากทีมชาติมาเล่นในลีกได้ ฟุตบอลมีเสน่ห์เสมอถ้ายังไม่หมดเวลาบอกน้องๆเสมอว่าต้องสู้ถึงที่สุดน้องๆก็ทำได้ต้องยกเครดิตให้สมพรยศที่ป้องกันประตูที่สอง และสิบนาทีสุดท้ายเราก็มุ่งมั่นจนได้ประตู เชื่อว่าเกมต่อไปจะสนุกแน่นอน เพราะในลีกเราเสมอมาเยอะก่อนหน้านี้ การได้สามแต้มเกมที่ผ่านมาก็สำคัญมาก นัดนี้เรามีนักเตะบาดเจ็บ แต่ก็ยังมีเวลาซ้อมอีกหลายวัน เราต้องพยายามปรับแท็กติก และหาคนที่ทดแทนได้ลงสนาม ซึ่งสิ่งสำคัญก็คือเราต้อง rotation ได้ คนที่ได้โอกาสลงสนามแล้วทำได้ดี จะส่งผลดีต่อทีม เรามีเกมนี้และวันพุธ ก็ต้องเจอกับเชียงรายใน เอฟ เอ คัพด้วย อีกทั้งตัวผู้เล่นต่างๆ ทุกคนก็ต้องมุ่งมั่นเต็มที่เพื่อเป็น สิบเอ็ด ตัวจริง สิ่งสำคัญก็คือเราต้องใช้ตัวดีที่สุดในการลงสนามเจอกับแบงคอก ที่ผ่านมาการเจอกับโค้ชแบน สถิติของ บี ยู ก็แกร่งทั้งเกมรับ ทั้งเกมรุก เพิ่งจะมาเสียในเกมล่าสุด ก่อนหน้านั้นเขาก็ทำได้ดีมาก ในแทคติกต่างๆ เรามีสองหัวในการทำอย่างไร ให้เจาะกำแพง บี ยู นี่คือการบ้านของโค้ช ส่วนนักเตะคงต้องพยายามเล่นตามแท็กติก เรื่องรู้มือโค้ชไทยก็มีการคุยกันอยู่แล้ว แต่คงเกิดขึ้นหลังเกม ก่อนเกมคงไม่น่าจะมี แฮเบอร์ตี้เขาอันตรายอยู่แล้ว ปล่อยไม่ได้เลยเรื่องเท้าซ้าย บอกน้องๆแล้วว่าต้องไม่ประมาทเล่นไปตามเกม นัดต่อไป การท่าเรือจะออกไปเยือน ทรูแบงค็อกยูไนเต็ด ณ สนาม ทรูสเตเดียม ในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้ เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ถ่ายทอดสดทาง พี พี ที วี เอช ดี และ เอ ไอ เอส Play